ตะแคงก็เราต้องอยู่ด้านหน้าเขานะ ตัวตัวคนทำต้องอยู่ด้านหน้าไม่อยู่ด้านหลังนะเพราะอยู่ด้านหลังไม่ได้ทำไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องอยู่ด้านหน้าจับมือไขว้หลัง มือซ้ายประคองขอบสะบักด้านหลังเนี่ยขอบสะบักไว้
ครับ
มือขวาประคองหน้าไหล่ไว้กันไหล่หลุด เขาทำอย่างนี้เดี๋ยวไหล่หลุดเอามันหลุดไงก็มือประคองอยู่
อ๋อ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นกายภาพบำบัดเขาให้ทำอย่างนี้กันไหล่หลุด แต่ไม่อันนี้คือหมอโบราณให้ทำอย่างนี้ มันจะสุดกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยยกขึ้นเสร็จแล้วก็หน่วงลงไปกด ลงไป กด หน่วงไปกด
อันนี้ห้าสี่สามเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยลงไปห้าเนี่ยลงไปถึงถึงห้าเนี่ยขึ้นมาสามสามสี่ห้าห้าสี่สามนี้
อืม
เราจะไม่ปล่อยสุดอย่างนี้ไง
อืม
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วก็ลงไปหนึ่งเนี่ยหนึ่งห้าสี่สามเนี่ยแล้วก็คลาย แล้วก็หมุน หมุนตัวลงห้าสี่สามสามสี่ห้าเพราะสะบักมันมี eversion depression protraction reduction มันมีหมดเลย upward rotation downward rotation มันทำได้ทุกทุกองศา เราก็ดึงกันทุกองศาเลย
ครับ ครับ
เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ถ้าทำดีๆนะ ไหล่เขาจะยกขึ้นได้สูงขึ้น ทำเลยใช่ไหม
แต่ถ้าดึงลงสบายกว่า
ฮะ
ถ้าดึงลงสบายกว่ามันมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบมัน
มันยืด
มันยืด
มัน
อืมมันไม่ติดเหมือนเมื่อก่อน
อืม
ลองไพ่หลังดู
ได้ขึ้นเยอะเพราะว่า
อันนี้คือชัดเจน
อืมเพราะว่าเมื่อก่อนมันได้แค่นี้
อืม
จะเถิบมาจะเถิบมาได้
เนี่ยกระเถิบมา เนี่ยกระเถิบขึ้น กระเถิบได้สูงอีกไม่ยากนะ ก็หมุนมาอีก เดี๋ยวมันก็ขึ้นขึ้นอีก เดี๋ยวมันก็สูงขึ้นอีก เพราะว่าสูงอะไม่ยาก แต่มันจะยากตอนที่บิดเข้าด้านหลังคราวนี้
ครับ
มันจะยากตอนบิดขึ้นด้านหลังเนี่ยจะยากละ
อือฮึ
แต่ยกขึ้นนะ ขึ้นสูงเนี่ยไม่ยาก ยกขึ้นอย่างเงี้ย แค่ยกขึ้นเนี่ยไม่ยาก เนาะ โอ้ยติดยกไม่ได้ โหทำแค่ยกแค่นี้ไม่ยาก ก็แค่หมุนหมุนหมุนเนี่ย เดี๋ยวมันก็ยกขึ้นแล้ว
อืม
เห็นใครเขาโชว์บอกว่าโอ้ยหลังไข่ติด ยกขึ้นไม่ได้ ยกได้แค่นี้ ผมบอกโคตรหมูเลย มันยกได้อยู่แล้ว มันไม่ยาก แต่ตัวยากเนี่ยคือตัวเสียบเข้าไปอย่างนี้เนี่ย ตั้งขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยตัวยาก
เนี่ย
เพราะว่ามันจะต้องบิดหัวไหล่ การบิดหัวไหล่เนี่ย มันต้องใช้กล้ามเนื้อเกี่ยวกับไอตัว subscap ใช่ไหมครับ ตัว subscap ตัว teres major เนาะ ตัว latissimus dorsi เข้าไปช่วยซึ่งถ้ามันติดมันไปไม่ได้
ติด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  ไปไม่สุด
เนาะ
เราต้องแก้ถึงสะบักด้วยไหมอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ นี่มันนี่ไม่เกี่ยวแก้ถึงสะบักครับ แก้เกี่ยวกับตัวล่างตัวที่มันบิดไหล่ดิ
ตัวล่าง
ตัวที่มันบิดไหล่ ตัว
อืม
ได้
ที่มันเกี่ยวกับบิดไหล่ คือตัวที่มันเกี่ยวกับตรงข้อศอกด้านหน้าด้านหลังไง
อันนี้ติดตรงนี้
ตัวที่มันบิดไหล่
แล้วก็ชุดนี้จอยชุดนี้
ใช่ เอ่อ ถ้าถ้าเป็น anatomy เนาะ ถ้าผมแก้ตัวเนี้ยมันก็จะเป็น teres major teres major subscap latissimus dorsi นะครับ ตัว brachialis muscle มันจะเป็นชุดนี้
Lattice นี่กดได้ด้วยเหรออาจารย์เห็นมันบางบางหรือว่ามันกดจุดเกาะเขาจุดเกาะปลายจุดเกาะปลายตัวนี้ใช่ไหมที่อยู่ตรงนี้
ฮะ ชุดเกาะใช่ใช่ใช่อยู่เกาะไปด้านหน้าไง เห็นไหม latissimus dorsi ตัว